การสร้างชิ้นงานรูปกุญแจ ขั้นแรกนะคะให้เปิดพื้นที่การทำงานใหม่ จากนั้นให้เปลี่ยนมุมมองเป็น View onto Work Plane นะคะ แล้วก็ให้วาดรูปลูกกุญแจขึ้นมาค่ะ โดยการวาดรูปลูกกุญแจนะคะ ก็จะใช้เครื่องมือในแถบนี้ค่ะ รูปแบบของลูกกุญแจก็จะอยู่ที่แต่ละคนออกแบบนะคะ ค่ะ เมื่อได้รูปกุญแจที่วาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ตัดเส้นที่ไม่ต้องการออกค่ะ โดยเครื่องมือนี้ค่ะ ให้เอาเมาส์ไปชี้ที่เส้นที่ไม่ต้องการนะคะ จะขึ้นสีฟ้าแล้วก็คลิกค่ะ เมื่อตัดเส้นที่ไม่ต้องการออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกที่ Extrude Profile แล้วก็ใส่ค่า Distance ในที่นี้จะใส่เป็น 10 นะคะ แล้วก็กด Enter หรือคลิกโอเคค่ะ แล้วก็ลองมาเปลี่ยนมุมมองเป็น Isometric ดูนะคะ ก็จะเห็นว่าเราได้รูปลูกกุญแจแล้ว ต่อไปเราจะทำร่องของลูกกุญแจนะคะ ก็ให้เราไปคลิกที่ Radial จากนั้นไปที่ Work Plane New Work Plane กำหนดช่องในค่าของ Offset นะคะ ในที่นี้จะกำหนดเป็น 5 แล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นให้ไปที่ Work Plane นะคะ แล้วก็ New Sketch แล้วก็กดโอเค แล้วก็เปลี่ยนมุมมองนะคะ ให้เป็นดูภาพจากด้านขวาค่ะ เราจะวาดรูปร่องกุญแจนะคะ ด้วยสี่เหลี่ยมค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เมื่อวาดรูปร่องกุญแจเสร็จแล้วให้คลิกที่ Extrude Profile ค่ะ แล้วก็ติ๊กที่ Subtract Material จากนั้นลองเปลี่ยนมุมมองนะคะ เป็นแบบ View Isometric นะคะ ก็จะเห็นจุดเหลืองๆตรงนี้นะคะ ให้คลิกค้างไว้แล้วลากนะคะ นี่คือความยาวของร่องกุญแจที่เราจะเจาะลงไปค่ะ จากนั้นก็คลิกโอเคค่ะ เราก็จะได้รูปกุญแจแล้วนะคะ การเซฟนะคะ ให้คลิกที่ไฟล์ กดเซฟ ตั้งชื่อไฟล์งานนะคะ แล้วกดเซฟ ถ้าต้องการไฟล์ภาพนะคะ ให้คลิกที่ไฟล์ Export JPG เลือกที่อยู่จัดเก็บ ตั้งชื่อไฟล์ภาพแล้วกดเซฟ ปรับขนาดความละเอียดของภาพที่เส้นนี้ เลื่อนไปที่ High กดโอเค เราก็จะได้ชิ้นงานที่เป็นรูปกุญแจค่ะ